สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาพิจิก ขอย้ำนะครับว่าเป็นลัคนานะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงกว้างๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ดวงในวันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคมพุทธศักราช2568 นี้เกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัย มาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาพิจิกนะครับว่าวันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคมนี้นะครับในสถานการณ์พลังดวงของท่านโดยภาพรวมๆนะครับจะเป็นแนวทางใดตั้งจิตอธิษฐานขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอไพ่ใบแรกที่จะเป็นพลังบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพิจิกที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้ด้วยเถิดพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะ เจ็ดดาบนะครับความไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาพิจิกนะครับมีสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่มีการภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังอยู่ไม่กล้าปลีผลามในการที่จะตะลุยในการที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือมีการชะลอหรือมีใครมากัดแข้งขัดขามากา สู่เส้นทางของการ ที่จะไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองแบบเต็มที่นั้นอาจจะไม่ได้รับโอกาสเท่าดีเท่าที่ควรนั้นนะครับต่อไปนี้ท่านอาจจะเจอกับเส้นทางที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่าน ก้าวพุ่งตัวไปสู่ของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้รับความกระจ่างชัดในทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นที่จะไปสู่เป้าหมาย แห่งดินแดนแห่งความสำเร็จนะครับพายอัศวินถือไม้เท้านะครับออกมาแล้วบ่งบอกถึงสภาวะนะครับพลัง ขับเคลื่อนในทิศทางที่ดีนะครับมีพลังดุจแรงม้าที่จะทำให้ท่านมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการงานธุรกิจของท่านไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จแห่งความรุ่งเรืองอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปอบรมสัมมนาอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพื่อเสริมพลังเชิงวิชาการเข้ามาหลากหลายไอเดียเพิ่มเติมหรือมีการเดินทางไป ศึกษางานนอกพื้นที่ต่างสาขาอะไรต่างๆนะครับเพื่อไปเรียนรู้หาประสบการณ์ที่หลากหลายก็มาขับเคลื่อนอะไรที่มีการชะลอตัวมีการชักช้า มีการไม่เดินหน้าพุ่งตัวเท่าที่ควรนะครับเพื่อมาขับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆนั้นได้พุ่งตัวไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ด้วยหลากหลายไอเดียด้วยหลากหลายทักษะนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา5ถ้วย นะครับอะไรที่เป็นปัญหาทำให้ไม่สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองที่ผ่านมานะครับอะไรที่เป็นตัวทำให้เกิดการชะลออะไรที่ทำให้ล้มเหลวไม่สู่ความสมหวังสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นภาวะทางสังคมอะไรก็ตามนะครับหรืออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามท่านจะได้เรียนรู้แล้วก็ พิจารณาจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นนะครับมาเป็นแนวทางมาเป็นบทเรียนในทิศทางที่ดีมาเป็นทฤษฎีที่จะทำให้ท่านวิเคราะห์ออกมาในการที่จะกระจัดจุดด้อยออกไปแล้วก็เสริมสร้างพลังด้วยทักษะไอเดียหลากหลายเข้ามาเป็นจุดเด่นในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความเจริญเติบโตนั่นเองนะครับการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบด้วยความระมัดระวังด้วยความพินิจก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางดีๆนะครับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาหลากหลายเป็นเส้นทางแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งท่านก็คิดคาดไม่ถึงนะครับว่าท่านจะได้เจอเส้นทางดีๆนะครับในการที่จะไปสู่เป้าหมาย ของความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาหรือได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลใน บุคคลในครอบครัวนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหลากหลายไอเดียที่ดีๆนะครับเข้ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมให้ท่านได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นจากพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลในพลังแห่งความคิดที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านยกระดับความสำเร็จความเติบโตนะครับเด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญนะครับกับการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยรู้ไม่เคยมีประสบการณ์ก็นำมา ไอเดียหลากหลายเข้ามาพัฒนาเพื่อยกระดับ นะครับแล้วก็ใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับได้รับแรงร่วมใจในทิศทางที่ดีลูกน้องของท่านจะเป็นผู้ที่คำนึงถึงผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เพื่อเสริมพลังในการยกระดับในความสำเร็จให้เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเป็นปัญหาที่ผ่านมานั้นนะครับจะจุกจิกแค่ไหนก็ตามยุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงในการที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับและก็บริหารไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะปัญหาจุกจิกแค่ไหนก็ตามท่านก็สามารถที่จะมีพลังในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆพลังความรักนะครับจะมันเป็นพลังสนับสนุนเกื้อกูล ให้ชาวลัคนาพิจิกนะครับมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนเช่นกันนะครับก็เรียกว่า พลังแห่งความอบอุ่นในความผูกพันของคนคบคนที่ใช้ชีวิตคู่ที่มีคู่อยู่ก็ตามนะครับหรือพลังจากเพศตรงข้ามนะครับหรือพลังแห่งความรักความกลมเกลียวความสามัคคีของหุ้นส่วนนะครับที่จะเข้ามาเป็นพลัง ในการที่จะร่วมแรงร่วมใจที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่สบตากันก็รู้ว่าอะไรคือเป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับที่จะ นำพาสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองและก็10ไม้เท้านะครับช่วงนี้ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับในการทุ่มเทนะครับเพราะว่างานเยอะ เรียกว่าต้องหนักหน่วงพอสมควรในการที่จะตะลุยนะครับ เพื่อให้การงานธุรกิจของท่านไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จตันกับเวลาตันกับการให้บริการอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางท่านอาจจะมีการเตรียมโครงการอะไรการขยับขยายในทิศทางที่ดีกว่าเดิมแม้จะมีงานเยอะงานมากอยู่แล้วก็ตามหรือใครที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็จะมีการเตรียมการวางแผนอะไรใหม่นะครับเพื่อวางกลยุทธ์ในการที่จะขับเคลื่อนให้ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับคลี่คลายอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ซ้ำๆซากๆทำให้เป็นตัวถ่วงในความเดินหน้า ของชาวลัคนาพิจิกนะครับเพื่อคลี่คลายปัญหานั้นหรือถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จได้ก็อาจจะมีการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันวางแนวทางป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นกลับมาซ้ำบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้การงานธุรกิจนั้นเดินหน้าการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีการเจรจาใดๆในช่วงนี้นะครับสู่สภาพคล่องในการที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งความ มีโชคลาภอะไรต่างๆนะครับ และก็ช่วงนี้ท่านอาจจะมีสภาวะปัญหาอะไรต่างๆที่มีเข้ามานั้นนะครับที่อาจจะด้วยความย้อนแย้งในความขัดแย้งหรือ ที่จะต้องทุ่มเทในการต่อสู้ในสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับเพื่อให้ไปสู่ของเป้าหมาย การได้รับเคลียร์ในปัญหาต่างๆนั้นนะครับท่านก็จะมีการพลิกวิกฤตอย่างรวดเร็วนะครับอะไรที่เป็นตัวปัญหา ทำให้เป็นตัวถ่วงอะไรก็ตามนะครับสภาวะที่สร้างความยุ่งยากนั้นนะครับจะถูกเคลียร์กระเด็นออกไปด้วย ความรู้ความสามารถของท่านอย่างรวดเร็วและก็ไปสู่เส้นทางเป้าหมายของการยกระดับความเติบโตนะครับอะไรที่มีการเตรียมการวางโครงการเอาไว้ที่เจออุปสรรคปัญหาไม่มีโอกาสในการเริ่มต้นแต่ไม่มีการชะลอรอจังหวะรอโอกาสนั้น ก็ได้รับโอกาสนะครับพลังสนับสนุนเกื้อกูลจากคนรักก็ตาม หุ้นส่วนก็ตามหรือเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ในเชิงวิชาการอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้รับแรงร่วมใจกับคนที่ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับที่คุยกัน ปรึกษาหรือกันวางแผนกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ธุรกิจต่างๆนั้นไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากก็ถูกพลิกออกไป แล้วก็สิ่งดีๆนะครับมายกระดับความเติบโตเข้ามาในทิศทางที่ดี ก็ทำให้ความสำเร็จเดินหน้ามากมายกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะครับอะไรที่มีการชะลอตัวชักช้าอยู่ก่อนหน้านี้ท่านจะมีการ พลังในการที่ขับเคลื่อนในเดินหน้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วต่อไปอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยเป็นภาระสักนิดหนึ่งนะครับชาวลัคนาพิจิกในช่วงนี้ที่จะต้องทุ่มเทในการที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับแต่ท่านก็เป็นผู้มีศักยภาพสูงในการที่จะรับมือรู้เส้นทางแนวทางในการแก้ไขในการรับมือต่างๆได้ในทางที่ดีนะครับก็ทำให้สู่เป้าหมายของการยกระดับความเติบโต อย่างรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินทรัพย์สิน นะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวเข้ามาถ้าใครที่มีคู่รักในช่วงนี้นะครับคู่ชีวิตก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะครับที่ในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความสมดุลนะครับหรือถ้าใครเป็นผู้สร้างรายได้ได้รับเพียงฝ่ายเดียวก็เป็นพลังเสริมดวงในการที่จะดึงดูดบางท่านในเรื่องการ ระดมเงินในช่วงนี้นะครับอาจจะมีตั้งเป้าหมายในเรื่องของการที่จะมีใช้จ่ายกับจับจ่ายใช้สอย ในเกี่ยวกับ ซื้อจับจ่ายอะไรที่อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะครับจึงมีการวางแผนในการที่จะเก็บเงินสะสมเงินเก็บออมเงินไว้กับการซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ดินหรือซื้อของอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับช่วงนี้จึงอาจจะทำให้มีพลังในการที่จะทุ่มเทนะครับบางคนก็เรียกว่าทุ่มเท ในการทำงาน ขยันแบบตัวเป็นเกลียวก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ดึงดูดเงินเข้ามามากมายเพื่อให้ทันกับสิ่งที่เป้าหมายตั้งเอาไว้ในการที่จะจับจ่ายใช้สอย ในที่ตั้งคาดหวังเอาไว้นะครับ ก็บางทีก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการผลิตการให้บริการอะไรต่างๆก็จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากมายการเจรจาใดๆนะครับที่จะปล่อยสินค้าอะไรต่างๆก็สู่สภาพคล่อง นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีผลกำไรผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งการค้าการขายเชิงพาณิชย์นะครับในช่วงนี้จะทำให้ท่านนั้นได้รับการสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับลูกค้าลูกขายมากมายทะลุเป้ามากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้ยกระดับเส้นทางการเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ใครมีลูกน้องบริวารนะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามาทำให้ยกระดับเส้นทางการเงินด้วยกันทั้งลูกน้องทั้งนายจ้างลูกจ้างนะครับก็เป็นเส้นทางการเงินเข้ามาเติมเต็มด้วยความ รุ่งเรืองนะครับ ใครที่รอในเรื่องเงินหุ้นส่วนนะครับใครก็มาหุ้นส่วนในการที่จะขยับขยายต่อยอดหรือในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรของตัวเองที่มีการวางโครงการเอาไว้แล้วก็อาจจะนำมาเริ่มต้นในช่วงนี้หลังจากที่รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนเงินจากหุ้นส่วนก็มาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับ ในการใช้จ่ายท่านจะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างให้มีความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองนะครับเพราะบางทีนั้นบางคนก็อาจจะที่ผ่านมาเจอกับปัญหาทางการเงินแล้วก็มีการสะดุดติดขัด แล้วก็บางทีก็ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก นะครับไม่ค่อยได้รับการตอบสนองเกื้อกูลเท่าที่ควรจึงอาจจะมีการสร้าง โอกาสทางการเงินให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นให้มีความปลอดภัยให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอ นะครับเพื่อเวลาสะดุดทางการเงินจะได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ต้องไปหาวิ่งหาขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับอะไรที่ทำให้มีการ เงินจับจ่ายใช้สอยและทำให้เกิดความล้มเหลวนะครับก็จะมีการคำนึงถึงเส้นทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับมองคุณค่าทางการเงิน และก็ไปสู่เป้าหมายของการที่จะเก็บออมสะสมสู่เป้าหมายของการที่จะจับจ่ายอะไรก็ตามนะครับ และก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเส้นทางการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับ การที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในการพกของมีค่าติดตัวจอดรถจอดราปิดบ้านช่องอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือใครที่ปล่อยให้ผู้อื่นดูแลในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของทรัพย์สินเกี่ยวกับบัญชีอะไรต่างๆนะครับก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับควรที่จะหมั่นใส่ใจตรวจสอบอยู่เสมอนะครับเพราะบางทีนั้น เจ็ดดาบขึ้นมาในใบแรกนะครับที่อาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีที่หวังจะกอบโกยผลประโยชน์นะครับยักยอกถ่ายเทอะไรต่างๆทางการเงินของท่าน เพื่อให้ไปสู่ผลประโยชน์แห่งตนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะมองคุณค่าทางการเงินทางผลประโยชน์ของท่านด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ถูกคดโกงหรือถูกโยกย้ายถ่ายเทการแก้ไขทางบัญชีอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับให้ท่านมีความใส่ใจ ในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ท่านจะเซฟเงินของท่านให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจ ในสภาวะทางการเงินกับผู้หนึ่งผู้ใดในช่วงนี้นะครับกับการให้ผู้อื่นดูแลทรัพย์สินก็ตามก็ควรที่จะใส่ใจตรวจสอบอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสร้างความมั่นคงทางการเงินให้มีเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความปลอดภัยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ชาว ลัคนาพิจิกนะครับคนที่โสดนั้น ก็จะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าใครที่เจอความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้แม้จะมีความรู้สึกดีๆเข้ามา ในความผูกพันระหว่างสองเราก็ตามนะครับแต่อาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่ต้องต่อสู้พอสมควรนะครับอาจจะด้วยเจอกับรักที่ไม่ค่อยมีความกระจ่างชัดหรือไม่มีอะไรที่บ่งบอกในการที่จะไปสู่ของการเติบโตในการที่จะไปสู่ของเป็นเป้าหมายแห่งความสำเร็จในสมหวังสมปรารถนาในความรักนะครับเพราะยังมีอะไรที่ยังไม่กระจ่างชัดยังไม่ชัดเจนหรือบางคนนั้นเจอรักที่แม้จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีแต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับไม่มีพลังของการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เกื้อกูล ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาพิจิกนั้นต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับในการที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาผูกพันนั้นได้รับการพัฒนาไปสู่ความสำเร็จสมหวังนะครับจึงอาจจะต้อง ใช้พลังพอสมควรในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ เรียกว่าเป็นภาระหนักนะครับอาจจะด้วยเป็นรักที่อยู่ในต่าง ถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เป็นภาระที่หนักพอสมควร นะครับ และก็เจอกับอุปสรรคปัญหาหรือบางคนไปเจอรักที่มีคู่แข่งได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่ต้องต่อสู้ทุ่มเทที่ต้อง ให้ชนะคู่แข่งหรือต้องโน้มน้าวพลังจิตใจของคนที่ตนเองรักนั้นให้มาผูกพันให้มาพึงพอใจตนเองนะครับจึงอาจจะต้องทุ่มเทพอสมควร นะครับ ส่วน คนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับในช่วงนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์จะเข้ามาทำให้ไม่เกิดความกระจ่างชัดในความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เป็นปัญหา นะครับให้มีปากมีเสียงอะไรก็ตามแต่หรือทำให้เสียความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับที่เข้ามาจุกจิกให้ต้องรับมือหรืออาจจะด้วย ภาวะการดูแลหน้าที่การงานมากจนเกินไปแล้วก็อาจจะทำให้มี ความระแวงในความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆซึ่งเป็นปัญหานั้นนะครับก็จะมีการ คลี่คลายนะครับเพื่อที่จะเติมเต็ม ในความรักความสัมพันธ์ให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับเพิ่มเติมความอ่อนหวานมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อที่จะหันหน้าคุยกันนะครับเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยให้รู้ถึงความเป็น ในความเป็นจริงว่าอะไรคืออะไรนะครับเพื่อที่จะความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าได้รับการคลี่คลายให้ถูกต้องตามเป้าหมายแล้วก็จะสบตา มองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นต่อไปที่เติมพลังแห่งความหวานความสดชื่นให้ยกระดับความสัมพันธ์เติบโตต่อไปแม้นมีอะไรเข้ามาทำให้เกิด หงุดหงิดกันบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็รู้จักในการที่จะ กระจัดแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็สร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นเจ้าลัคนาพิจิกในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม นี้นะครับก็ขอเจ้าลัคนาพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสำเร็จสร้างความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์และก็มีความรักที่มีความ อบอุ่นมีครอบครัวที่มีความสุขมั่นคงยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ